สวัสดีครับ ผมก้องนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Toyota Alphard นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้รถสวยมากนะครับ ไมล์แสนเจ็ดนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถเก่าของพี่ผมเองนะครับผม คันนี้ไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ รถสวยงามไม่มีชนหนักนะครับ ริ้วรอยสีดำแทบไม่มีไม่มีเลย มีขนแมวนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ โอเค คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ อ่า รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งเดือนอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูภายใน นี่เลย อ่า ก่อนที่ขึ้นไป เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ว้า สวยมาก คือไมล์เท่านี้ ไมล์แสนเจ็ดจริงๆเลยนะครับ จอ Android แล้วนะครับ ภายใน โอ้โห สะอาดกริบนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะทนนะสำหรับผมที่ผมใช้นะครับ ก็ทนนะครับ แล้วก็อะไหล่ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันก่อน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกันก่อนนะครับผม เอาเฮ้ย โอ้ เดินนิ่ง เป็นไง เปิดแอร์นิดนึง สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวราคาไม่ถึงล้านนะ ผมก็มองว่ามันเป็นรถที่ยังดีอยู่อ่ะ ยังดีอยู่เลยอ่ะ ดีเลยอะครับผม นะครับ เออ แอร์เย็นเพลงเพราะ อ่า สุดยอด สุดยอด ดีเลยแหละ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ชอบอ่ะ รถคันนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เรารับประกันกันอยู่แล้วนะ นี่เลยเห็นไหม เออเฮ้ยแต่ขอขึ้นนิดนึง ป๊าบ นี่ อ่า สวยๆเลยภายใน เออดีอ่ะ โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยดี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  ดีครับดีครับ เดี๋ยวก่อนลงมาลูก อ่า ดีครับดีครับ ชอบเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันก่อนไหม ก็เดี๋ยวผมมารีวิวนี้ก่อน เบาะเมม ผู้สตาร์ทแล้วนะครับ โอ้ดีเลย คือถ้าใครสนใจ Alphard เนี่ยก็ราคาไม่ถึงล้านนะ ผมมองว่าคันนี้มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ เฮ้ยไม่ได้เปิดนี่ โอเค ประตูไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนปึ๊บปึ๊บ ครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับประตูไฟฟ้าสองบานนะ ดูดีเลยแหละเป็นไง อ่า ไป เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน ปึ๊บ วิธีเปิดก็มันจะมีตรงนี้เห็นไหม ปึ๊บ ฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมอ่าให้ดู นะครับสำหรับพี่ๆนะครับ ดูเลยนะครับ โอเคสวยงามคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาหากล้องได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรขึ้นไลน์ให้หรือว่าถ้าใครจะซื้อจะขายรถนะก็รับซื้อนะครับผม ยินดีครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสวัสดีครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรามีรถเยอะแยะมากมายเลยนะใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับสอบถามได้โอเค ขอบคุณครับ